เอาแล้วเอาตัวนี้ก่อนนี่นี่นี่เอา
นั่นไง
เอางวดนี้คุณแม่ถูกตัวไหนบ้างคะ
ก็เลขท้ายลอตเตอรี่นะเจ็ดศูนย์สามแล้วก็
โอ้เลขท้ายลอตเตอรี่
เจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์สามบน
โอ้
จ้ะ แค่นั้นละจ้ะ
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสิบใบเหรอคะ โอ้โห
บอกกล้องดูหน่อยครับ
โอ้เจ็ดศูนย์สาม
เห็นไหม โอ
โอ้โห้ธูปแตกหมดเลยนะทุกคน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะ แต่โอ้มาอีกแล้ว
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสิบใบ
ใช่ค่ะ โอ
โอ้
เดี๋ยว้รอก่อนนะให้แม่
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสิบใบ
รางวัลที่เท่าไหร่อ่ะ
เกือบร้อยใบอ่ะ ฮะ
หกศูนย์สาม
เจ็ดเก้าก็ได้แล้วก็
แป๊บนึงค่ะคุณพี่แป๊บนึงหยุดแป๊บนึงค่ะหยุดแป๊บนึง
อุ้ย หยุด
หนูหนูยังข้องใจอยู่อะไร
ขอไหว้ก่อน
หกศูนย์สามครับ
สรุปเจ็ดศูนย์สามหกศูนย์สาม
เลขมันนั่นเดี๋ยวค่อยดู <laughs> บอกให้
ไป
ไป
สัมภาษณ์
ตามคุณแม่ไปก่อน
ไปให้ ให้แม่เพิ่มทำด้วยเราถ่ายไปด้วย
นี่ค่ะผู้โชคดีนะคะ
มาผมช่วยจับนะ
มาให้ดู
ไม่เป็นไรจ้ะให้แม่จัดเองมันติดผิด
อืมอืม
ผิดเรียกแม่
ค่ะ
เราจะเอาเลขถูกให้เบิ่ง
ค่ะ ของหนูยังมีอยู่ในโทรศัพท์อ่ะ
สามเจ็ดศูนย์
อ่า
เจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์เกือบแตกสามตัวเนาะแม่
เกือบข้างบนอีกข้างบนอีก
ค่ะ โอ้โห
ผมเลขก่อนนะ
แล้ว
ขอเรื่องกันเป็น
งวดนี้คุณแม่ถูกตัวไหนบ้างคะ
ก็เลขท้ายลอตเตอรี่นะเจ็ดศูนย์สามแล้วก็
โอ้เลขท้ายลอตเตอรี่
เจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์สามบน
โอ้
จ้ะ แค่นั้นละจ้ะ
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสิบใบเหรอคะ โอ้โหสามตัวท้าย โอ้โหเจ็ดสิบใบเป็นเงินเท่าไหร่คะ
รอบนี้ รอบนี้เราต้องตามนะ
ไม่ต้อง
น่าจะเยอะอยู่เนาะเจ็ดสิบใบ
อืม
แจ้งให้นะพ่อ
เจ็ดศูนย์สาม
ฝันดีบ้างไหมคุณพี่หลังจากจุดธูปกลับไป
บ่ได้
แตงโมกลิ้ง
อันบ่ได้ฝันเลยจ้ะเป็นคนที่บ่ค่อยมักฝัน
อ๋อ
อืมไม่ค่อยฝันเลย แต่คิ้วมากเลย
ใช
เลข่ที่เพื่อน รอลุ้นว่างวดนี้
เจ็ดศูนย์สามออก
เพื่อนจะจุดธูปได้รอบ
เจ็ด
หกศูนย์สามเนาะ
ไหนนะคะทุกคน
ลดลงมาแต้มหนึ่งเกือบ
อืม
อืม
เกือบสามตัวบนอีกเนาะ
เกือบเต็มเต็มเลย
ขับรถหรือเปล่า
มาจากสกลนคร
อ้าวเศรษฐีสกล
ใช่ อันนี้ได้บนไว้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้บนจ้ะ
อ๋อ
มาขอธรรมดาปกติ
ค่ะ
อืม โอ้รางวัลใหญ่ก็แตกมาแล้ว ข้างเคียงก็แตกมาแล้ว
ใช่
ทุกรางวัลเอามาหมดแล้ว
จะเอาอีกอยู่รางวัลที่หนึ่งจ้ะ
จะเอาอีก
แม่จะให้อยู่แม่ย่า
อืม เจ้าของของเอ่อรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านนะคะ
เพิ่นเคยถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านนะคะทุกคน
จัดแบบไหนให้มันสวย
ใครจำนะคะ คุณพี่ท่านนี้ได้นะคะ งวดก่อนคุณพี่ก็มาจุดเนาะเลขธูปสามเจ็ดศูนย์นะคะ งวดก่อน แล้วก็คุณพี่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วก็ได้เลขท้ายสามตัวเจ็ดสิบใบ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าคุณพี่เนาะ
ไปนั้น
งวดนี้จะจุดนะคะเลขธูปได้ตัวไหนบ้างนะคะ
เอาธูปบูชาธูปกับดอกไม้เลยเอาพวงมาลัยก่อนเด้อ โอ้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวต้อง
ถูกทุกงวดเลย วันนั้นยังมาซูมดูเลขทูปอยู่เลย
อืม
วันนี้แหละ ไปตามคุณพี่งวดนี้
คนดวงเฮงนะคะเฮงมาก รางวัลที่หนึ่งก็จับมาแล้ว <laughs> สิบสองล้าน งวดนี้ก็ถือว่าได้ชุดใหญ่เนาะพี่เนาะ ชุดใหญ่เลย
พี่เพิ่นถือเคล็ดนะคะบอกว่าทุกอย่างต้องทำเอง
อ่า ถือเคส
ห้ามใครจับเด็ดขาด
ถือเคสผลไม้ที่นำมาไหว้ปู่นี่คือต้องจับเองนะคะ
แฟนพี่เพิ่นเอง
ไม่ให้ใครช่วยเนาะ อันนี้มาที่ตำหนักกี่ครั้งแล้วคะคุณพี่
ครั้งที่ห้าจ้ะ
ครั้งที่ห้าโอ
ครั้งที่ห้าค้รั้งที่สี่ก็เมื่อกี้นี้ก็
ค่ะ
สามตัวตรงเนาะ
โอ้
แล้วอันนี้คือครั้งที่ห้าค่ะ
ค่ะ ครั้งที่ห้า
ครั้งที่ห้ามาทุกงวดได้ทุกงวด
ใช่
ใช่จ้ะ
มาทุกงวดคือได้ทุกงวดนะคะ
วันนี้วันนี้น่าจะข้างบนเต็มๆให้ลูกไงเด้อแม่ย่าเอ้ย
โอ้
คนขอบุญเต็มๆ
ขอบนเต็มๆนะคะ
คนข้างบน
งวดนี้ มีเลขในใจมาไหมคะวันนี้
มีเลขในใจมาจ้ะ
ฮะ มีแล้ว
มีแล้วแต่ว่าจะตรงกันไหม
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขทูปกันเนาะ
อันต่อไป จ้ะ
ค่ะว่าจะตรงกับตรงใจของคุณพี่หรือเปล่า
จ้ะอย่าไป
โอเค
เกือบได้สามสิบล้าน
งวดที่แล้วก็เกือบสามสิบล้าน
เออ ที่ที่ที่ถูกที่เยอะ
ผิดตัวเดียว
ผิดตัวเดียว
งวดเมื่อกี้นี่
ๆอืม
เกือบถูกสามสิบล้าน
ผิดผิดสองตัวน่ะเนาะไม่ใช่ตัวเดียวจ้ะ
โอ
ก็หกศูนย์สามก็ได้เนาะ
้
จ้า
หกศูนย์สามนี่นะคะ
เดี๋ยวขอดูหกคูณสามชัดๆหน่อยพ่อ
เออ
กดกดแตะเข้าไปเลย
อ่า
อ่าขอดูภาพใหญ่หน่อย
อันนี้ผิดตัวไหนนะคะ
ที่ตัวสองตัวกลางมัน
อ๋อสองตัวกลาง
มันสองสองห้าสามใช่ไหม ถ่ายรูปไปด้วย
ค่ะ
ก็
สองห้าสาม อื
อืม
ม
เกือบได้สามสิบล้าน
เกือบได้จับสามสิบล้านแล้ว โอ้โห งวดนี้แหละเนาะ
พ่อไปจุดธูปมาก่อน
ตั้งห้าใบ
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามว่าบ่ได้บ่ได้ขายไว้เนาะ
เมื่อกี้หกเขียนหกศูนย์สามก็ห้าใบ
เนี่ยอันลอตเตอรี่พัดก็ได้เต็มเต็ม
อู้ลอตเตอรี่พัด
เอาในลอตเตอรี่พัด
อันนี้เราเราเป๋าตังก็ได้เต็มเต็ม
ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็ถูกอันนี่ไง
เดี๋ยวจะโชว์โชว์ฝั่งนี้นะคะ
เดี๋ยวแตะแตะเข้าไปที่รูปเลยครับ
<laughs>
อัน
นี่เจ็ดศูนย์สามเต็มเต็มเนี่ยบอกกล้องนู้นด้วยครับ
โอ้เจ็ดศูนย์สาม
เห็นไหม
โอ้โห
อ๋อเพราะว่าเลขท้ายสามตัวนี้มันจะมีรางวัล
เยอะมาก
ข้างเคียงเหรอ
เลขท้ายสามตัวแล้วก็รางวัลข้างเคียงเนาะ
ใช่ ใช่
เจ็ดศูนย์สามแล้วก็เจ็ดศูนย์สามอย่างนี้ครับ
อืม
มาเลขเลขท้ายสามตัวมันเจ็ดศูนย์สามไงครั้งที่
เลขท้ายสามตัว
อ๋อ
หนึ่งน่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ
อืมตาที่จุดมาแล้วบะ โอ้ลืมจ้าจ้าจ้าเป็นอย่างทุกอย่างไม่ใช่แบบนี้แต่ว่าหมายถึงจะ ขาดมาได้คือมะมะขามหวานกับข้าวเหนียว
โอ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
้
หนูที่ลง
นะคะเพื่อนจะถือยกเองทุกอย่างนะคะถือวนก่อนสามรอบนะคะ
โอ้ถือวนได้เลย ยก
ก็คุณพี่นะคะจากสกลนครเนาะก็มานะคะไหว้ปู่มาอ่ารอบนี้เป็นรอบที่ห้าแล้วนะคะมาทุกรอบได้โชคทุกทุกรอบนะคะก็รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านคุณพี่ก็เคยถูกมาแล้วนะคะแล้วก็งวดก่อนที่ออกอ่าอะไรนะ หกศูนย์สามหรอหรือว่าศูนย์หกสาม ก็เกือบได้จับสามสิบล้านผิดแค่สองแต้ม
ครับตัวเดียว อืม
สองตัวเนาะผิดแค่สองตัวนะคะทุกคน อ่ะงวดนี้นะคะงวดล่าสุดเนาะที่ เอ่อวันที่หนึ่งมีนานะคะคุณพี่ก็ถูกนะคะทั้งบนทั้งล่างเก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์สามนะคะแล้วก็ถูกลอตเตอรี่เจ็ดสิบใบเจ็ดศูนย์สามนะคะถูกเจ็ดศูนย์สาม เจ็ดสิบใบนะทุกท่านลองไป คำนวณดูว่าสามตัวเจ็ดสิบใบจะได้กี่บาทนะคะ น่าจะได้เยอะอยู่นะทุกท่าน
เดี๋ยวรอดูเลขวันนี้
อ่าเดี๋ยวรอลุ้นเลขงวดวันที่สิบหกมีนากันนะคะคุณพี่ก็จะมาจุด
เพราะว่าพี่เพิ่นจะมาจุดธูปหน้าปู่ทุกทุกงวดที่มา ที่ต้องผมเอาไฟมาให้นะ จุดได้เลยนะ
ตอนนี้ก็เริ่มทำการจุดนะคะเลขธูปแล้ว
อีกนิดครับอีกนิดนึง จุดให้ติดเลย
ไม่ลง
เรียบร้อยนะจุดเลขธูปงวดวันที่สิบหกมีนานะคะ เรียบร้อย
นี้ไม่แน่ใจ
ค่ะ
งวดงวดที่แล้วนี่ที่มันเข้าเต็มเต็มเนี่ยเพราะว่ามันตรงกับเลขที่เราชอบมาแล้วเราซื้อลอตเตอรี่มาแล้วส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมาเข้าตอกย้ำอีกก็เลยไม่อยากพูดแต่งวดนี้ดูก่อนว่า
อืม
จะชนหรือเปล่า
จะตรงกับที่เราคิดไหม
ค่ะเอา
ใช่
แล้วเลขที่ได้มาจากที่บ้านก่อนที่จะมาจากที่นี่คือเลขมาจากที่ไหนคะ
เลข <laughs> เลขส่วนมากจะเป็นบางทีเราก็เป็นความรู้สึก ส่วนมากไม่ไม่ค่อยได้ฝันที่ถูกหวยนี่ไม่เคยฝัน
อ๋อ ค่ะ จะเป็นความรู้สึก
แต่ว่าจะเป็นความรู้สึกล้วนๆเวลาเดินผ่านลอตเตอรี่แบบนี้เวลาเวลาซื้อนี่
อ๋อ ค่ะ
เราเราจะเดินเดินผ่านแล้วมองดูว่าเออ เลขตัวนี้น่ะ ทำไมชอบอย่างนี้ทั้งที่ไม่มีในความรู้สึกว่าเออตอนตอนไม่เจอน่ะไม่รู้สึกนะแต่พอไปเดินผ่านเนี่ยอ๋อ
ค่ะ
ทำไมเราชอบจังเลขตัวนี้
อ๋อ
ก็พยายามไม่ซื้อก็เดินเดินหนีไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ากำลังจะขึ้นรถก็ ทำไมเราอยากได้
อื
กลับไปเอา
ม ก็กลับไปเอา
ถูก
โอ้ก็เลยได้ โอ้โห
ใช่จ้ะ โอเคก่อนเนาะ
ค่ะ
ใบแล้วนะ
เลขที่ชอบ
เฉพาะอยู่ใน อยู่ในเป๋าตังค์นะ
โอ้
เลขชอบ
เลขที่ชอบ
ไม่แน่ใจว่าจะตรงกันไหมตอนนี้ร้อยสี่สิบใบนะอยู่ในเป๋าตังค์นะซื้อไว้แล้ว
ซื้อไปแล้วร้อยกว่าใบ โอ้โห ซื้อไปแล้วร้อยสี่สิบใบ
เพราะว่าเลขสามสามตัวเราจะหมุน
อ๋อ
มันเราจะซื้อสามตัวจะหมุนแล้วก็หกมันจะหกหกแต่ว่าซื้ออย่างละ
สับ ค่ะ อื
เยอะอยู่
มค่ะ
<laughs> แต่ลองรอดูว่าเลข
ร้อยสี่สิบใบ
ใช่
ร้อยสี่สิบใบเป๋าตังค์นะยังไม่ได้ลงก็รอทูบแม่ย่าก่อนถึงจะซื้อลอตเตอรี่พัดแล้วก็ไปหาหวยชุดใหญ่
ร้อยสี่สิบใบ ค่ะ อื ม อืม
ร้อยกว่าใบนี้ส่วนใหญ่เลขท้ายจะเป็นเลขอะไรมากที่สุดครับ
ยังบอกไม่ได้
ยัง
อ๋อยังเก็บไว้
ต้องรอ
<laughs>
ก่อน <laughs> เดี๋ยวดูว่าจะตรงกันไหมเนาะ
เก็บไว้ก่อนจ้ะ รอ ใช่
อืม
ในในความคิดของตัวเองถ้าตัวไหนเพิ่นเป็นจุดให้เราสะดุดตานี่
อืม
ต้องมาสามตัวตรงแน่นอน
ค่ะ
แต่ต้องดูก่อนจ้ะว่าจะเป็นยังไง
เพราะว่าจุดรอบเลขไม่ติดเนาะ
ค่ะ
ใช่
ต้องไปย้ำ
ค่ะ
ตัวแรกนะคะ เหมือนจะโผล่มาแล้วนะทุกท่าน แต่ว่ายังไม่ชัดเนาะ
<laughs> ทูบแตกหมดเลย
อืมธูปแตกหมดเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือหลักฐานที่คุณพี่ถูกสิบสองล้าน รางวัลที่หนึ่งสองใบใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
โอ้โห
งวดวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ยหนึ่ง
หนึ่งกรกฎา
หนึ่งกรกฎาคม
หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
หกหก
ปีที่แล้ว
อืม
อื
ปีที่แล้วนั่นเองที่มัน
ม
จ้า
ได้สิบสองล้านนะครับ
จ้า
สิบสองล้าน
ดูหน้าตาอีกทีนึงนี่
นี่
ของจริงของจริง
อื่น
<laughs> อืมคุณพี่อ่านเป็นตัวไหนคะตัวแรก
รอให้เอาหมดก่อน
อ๋อ <laughs> ร้อยทูบหมดก่อนเนาะ
ใช่
ตัวแรกออกมาแล้ว
ตัวเลขเต็มๆนะแต่ตัวเองเห็นหลังไม่เห็นเป็นเลขเก้าได้เดี๋ยว
อืม เอา
รอครบสามตัวก่อนเนาะ ยิง เอา
เอา เอาแล้วนะคะทุกคน
เอาแล้วรอบนี้
ตัวเลขดูไม่ชัด ต้องได้แปลงเลขแปลเลขอีกแล้ว เอาแล
อุ้ย้
ว
อุ้ย
อืม
อุ้ยสักก่อน
อุ้ย
ไม่ใช่เห็นอย่างที่คิดนะเราเห็นเป็นตัวอื่น
อืม
แต่ใช่ตัวนี้นี่
อืม ใช่ตัวไหนเนาะ
อุ้ย อันนี้
อืมเลขเราวะสั้น
เพียงแต่ว่าเห็นลางๆ
อืม
อืม โอ้ยตัวสุดท้ายก็ไม่ชัดเจนอะไรเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดิ อ้าววันนี้ แบบมันมัน ไม่นั่นเลยนะ
ธูปไม่ชัดและธูปแปลกมาก
ใช่ ครั้งแรกที่เจอแบบนี้
<laughs>
จุดสองครั้งแต่ว่า
อืม
ตัวเลขไม่เห็นเลย
ค่ะ
ไม่มีแต้ม อุ้ย แบบนี้ก็มี
หลังจากนะคะธูปอันแรกเราไม่ค่อยชัดนะคุณพี่เพื่อนก็ไปขอนะคะ ขอย่าเนาะขอจุดเล่มใหม่นะคะให้ชัดๆอ่ะตอนนี้ก็ได้สองตัวแล้วนะคะ อ่ะดูเอานะคะทุกท่าน
แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาตัวนี้ก่อนนี่นี่นี่เอาแล้ว
นั่นไง เอ้ ย
แม่ย่าแม่ย่าให้ลูกทุกงวดเลยย่า
นี่ก็จะเอาสี่ไปใส่นะคะ อืม
เอาแล
มีคนซื้อ้สี่
ว
สอง
อืม
เอาตัวสุดท้ายของฝั่งนี้ไปใส่
ตรงใจเลยเหรอคะ
อืมใช่ก็เอาตัวนี้มาใส่ตัวที่มันเด่นชัดแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ทิ้งนะอย่างที่บอกนะออกไปนี่ก็จะไปจัดนะถ้าเจอ
เนาะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ รู้แล้วนะคะ เลขทูปนะคะ ของคุณพี่ดวงเฮงนะคะ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มันมีสามตัวจ้ะ
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดจริงๆแล้วอย่าลืม
สุดยอด